ขอเดชะ ฝ่าลองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า รองศาสตราจารย์เกศินีวิทูลชาติ อธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ รู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ เป็นล้นเกล้าล้นกระหม่อม ที่ใต้ฝ่าลองธุลีพระบาท และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินมาพระราชทานปริญญาบัตร แก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากคณะต่างๆของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์อีกวาระหนึ่งในวันนี้ นับเป็นสิริมงคลและเป็นพระมหากรุณาธิคุณล้นพ้นอย่างหาที่สุดมิได้ แก่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และแก่ข้าพุทธเจ้าทั้งหลายเป็นอย่างยิ่ง บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลอุดมฤกษ์แล้ว ข้าพุทธเจ้าขอพระราชทานพระบรมราชวโรกาสกราบบังคมทูล เชิญใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา โดยผู้ที่เรียนจบที่ได้คะแนนสูงสุด ซึ่งได้รับรางวัลเรียนดีทุนภูมิพล จะอยู่ในอันดับต้นของแต่ละคณะ ทั้งนี้ตามรายนามที่คณบดีจักได้กราบบังคมทูลต่อไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า ผู้ช่วยศาสตราจารย์ภาสพงศ์ศรีพิจารณ์ คณบดีคณะศิลปศาสตร์ ขอพระราชทานพระบรมราชวโรกาส กราบบังคมทูล เบิกผู้สำเร็จการศึกษา และผู้ได้รับรางวัลเรียนดีทุนภูมิพลจากคณะศิลปศาสตร์ เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท รับพระราชทานปริญญาบัตร ดังมีรายนามต่อไปนี้ ศิลปศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่งรางวัลเรียนดีทุนภูมิพล นางสาวสุปริยาสุคนธจิต นางสาวสมิตานันท์หนูทัพ นางสาวเอมิกาพรพิมลมาศ นางสาวพรพรหมศักดิ์ธานี ศิลปศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสองรางวัลเรียนดีทุนภูมิพล นางสาวธันนรีธนันทรสวัสดิ์ นางสาวธันสรานวัตการ สาขาวิชาบรรณารักษศาสตร์และสารสนเทศศาสตร์เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง นางสาวแพรวณิชประสิทธิ์เวโรจน์ นางสาวอโรชาเหล่ารักวงศ์เกียรตินิยมอันดับสอง นางธีรคุณติปปาละ นางสาวนันทิชาพลมั่น ศิลปศาสตร์บัณฑิต นางสาวโยสิตาลาบเกิด นางสาวทันพิชาส่งเสริมสุจริต นางสาวพิมชนกกิมประสิทธิ์ นางสาวสิริยากรธนรักษ์ นางสาวปารินาสว่างศิลป์อุดมชัย นางสาวปาริตาสุขอาสา สาขาวิชาประวัติศาสตร์ เกียรตินิยมอันดับสอง นางสาวเชิญพร หงสามสิบเจ็ด ศิลปศาสตร์บัณฑิต นางสาวสุวิมลปลาทอง นางสาวเกวลีเลิศจินตนากิจ นางสาวพัชราพรประสงค์สุข สาขาวิชาภาษาศาสตร์ เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง นางสาวมุทิตารูปชัยภูมิ นางสาวกชกรสกุลพิเชษรัตน์ นางสาวเสริมศรีรุ่งโรจนารักษ์ เกียรตินิยมอันดับสอง นายปัตกรโลหกะ นางสาววราพรรอดคงเพ็ง นางสาวธนิตาทิพย์ทอง นางสาวพัทราพรคล้ายแก้ว นางสาวอินทิวรพงษ์เมธี นางสาวสุภาพิษโรหรัตน์ ศิลปศาสตร์บัณฑิต นายกิตติฤทธิจักร นางสาวบุญญาพรแพทย์ประทุม นางสาวพนิตาละอองนวล นางสาวยศยานีชัยเสนา นางสาวกุลพักษ์คงศรีศรีสุข สาขาวิชาจิตวิทยาเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง นางสาวเหมดีโภคสวัสดิ์ นายทัตภูมิทุนสวัสดิ์ เกียรตินิยมอันดับสอง นางสาวมาริสาการประกอบ ศิลปศาสตร์บัณฑิต นางสาวนูไอรีแปรแนะ นางสาวพิมพรหวังสิริกำโชค นางสาวทันทิตาสังแก้ว ว่าที่ร้อยปีสุภรัตน์กอกุล นางสาวณัฐฐางามภคมงคล นางสาวกิติกาส่วนพัฒน์ สาขาวิชาภาษาและวรรณคดีอังกฤษ ศิลปศาสตร์บัณฑิต นายคีตนะขวัญสุวรรณ นายปิยมิตรไตรทิพย์เจริญชัย นางสาวทันทิตาแก้วมหาดไทย นางสาวธนัทพรคนดี นางสาวพลอยพันธ์แก้วเพิ่มพูน นายจิรพัฒน์จิรประภา สาขาวิชาภาษาอังกฤษเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง นางสาวกฤษณานาคพันธ์ นางสาวกุณนารีวรรณศรี นางสาวกันธนิตนายจิต นายพานุพัฒน์รุจินานนท์ นางสาวพัทริกาธรรมสุทธิกุล เกียรตินิยมอันดับสอง นางสาวอันวารีโกสุมพันธ์ นางสาวช้องนางภักดีทศพล ศิลปศาสตร์บัณฑิต นายวิทวินอาสารอด สาขาวิชาภาษาไทย เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง นายสุประทัศน์คุ้มครอง นางสาววลัยรักษ์คงประจัน นางสาวสติพิมพ์ผู้ระหง นางสาวกัญญารัตน์นาคผิว นางสาวจัทริกาปราณช่วย นางสาวปุญญิสาภูยาธร นายสรัญยูคงขาว นางสาวนภัสโสจินดา เกียรตินิยมอันดับสอง นายอธิชนันท์สิงหตระกูล นางสาวบุญธิกาเจริญชาติ นายเจตวัฒน์รังกาแกม นางสาวชดาพรบุญสมร นางสาวกฤษณาพานทรัพย์ นางสาวสุพัชชาสง่าศรี ศิลปศาสตร์บัณฑิต นางสาวปุญญาพรหิรัญศรี นางสาวสุดวิชาพานุวาท นางสาวสรัญชนากิรติการ โชติกาสงนุ้ย นางสาวเกศวรินทร์สื่อเสรีธรรม นางสาวพงษ์พัชราหอมดวง นางสาวพิญญดาภูชินันท์ สาขาวิชาภาษาฝรั่งเศส เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง นางสาวอัญชิจาวิริยะสิริปัญญา นางสาวพนัชยาจิตตคาม นางสาวนัชชาต้นโพประเสริฐ เกียรตินิยมอันดับสอง นางสาวชนันทิดาเชื้อโฮม นางสาวบุษยาพรแสงอรุณ ศิลปศาสตร์บัณฑิต นางสาวอาทิตยาดนตรีเจริญ นายจิรายุทธกุศลการ นางสาวณัชชนบุญประสิทธิ์ นายอัคนิตตันพาพันธ์ นางสาวพิชยาพรจิตสวัสดิ์ นางสาวประภารัตน์แสงประเสริฐ สาขาวิชาปรัชญา ศิลปศาสตร์บัณฑิต นางสาวอาริสาผลิผลเกิด นางสาวธิตยาราบุญนาค นางสาวพรทิพย์ขุนพิทักษ์ สาขาวิชาภาษาญี่ปุ่น เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง นางสาวดาวประกายสุขใจ นางสาววรัยพันธ์บุญโสธิกุล นางสาวกวิศราเย็นเป็นสุข เกียรตินิยมอันดับสอง นางสาวยูมิกิชินโด นายศิระจันทิพย์ นางสาวสิริพัฒน์ผู้ครองทุ่ง ศิลปศาสตร์บัณฑิต นางสาวสาริสาเหงนิรันดร์ นายวชิรวิทย์จินดาพล นางสาววิสุตาเอี่ยมแสงจันทร์ นางสาวทันศินีว่องวีระวงศ์ นางสาวบุญจิราบุญมา นางสาวนิชาพัฒน์สัพโสพิษ สาขาวิชาภูมิศาสตร์เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง นางสาวสุพินาเมืองเกษม ศิลปศาสตร์บัณฑิต นางสาวณัชชารักษาพาสนายดิษฐาศิลาน้อย นางสาวสอนทิชาเรียวเจริญสิริชัย นางสาวกันธิกาทองพุ่ม สาขาวิชาภาษาเยอรมันเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง นางสาวรัชนกฉัตรจันทร์ นางสาวพัทิราจารุมาศมงคล ศิลปศาสตร์บัณฑิต นางสาวฤดีชัยวงศ์ นางสาวณัฐฤทัยอาสาประโคน นางสาวพัทรสุดานำเจริญวัฒนากุล นางสาวนรินทิพย์ทองตระกูล นางสาวยลพัฒน์ธิรุตปรีชยา นายสัญชัยชื่นปรีชา สาขาวิชาภาษาจีน เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง นางสาวอาทิตชาแสงดิต นางสาวชดาพรศิวพันธ์เลิศ เกียรตินิยมอันดับสอง นายดิษพัฒน์เทียบรัก นางสาวสวนีแซ่ล่อ นายกฤตนัยจุฑาศรี นางสาวดวงอทัยประภาพรพิพัฒน์ ศิลปศาสตร์บัณฑิต นางสาวสุชานันท์เปรมประสิทธิ์ นางสาวอังคณาทองสกุล นางสาวศิริรักษ์วิไกนากุล สาขาวิชาภาษารัสเซียเกียรตินิยมอันดับสอง นางสาวปุณภาจงจิรวัฒน์ ศิลปศาสตร์บัณฑิต นางสาวอาทิตชาชาติสวัสดิ์ นายนันทพลเจียมสม นางสาวชนนิการเพาะบุญ สาขาภาษาอังกฤษอเมริกันศึกษาเกียรตินิยมอันดับสอง นางสาวกัญจนัทพัทรมนันท์ นางสาวมนัสวรรณธีรเนตร นางสาววีรินพงศ์วิทยาพานุ ศิลปศาสตร์บัณฑิต นายพงศธรจันทอง นายพัสกรเอื้อเชิดกุล นางสาวสรัญรัตน์อาจปรึกษา นางสาวมันตราจันแก้ว นางสาววิรนันท์โชติเสถียรทรัพย์ นางสาวปรีชนกจุฑาสงฆ์ นางสาววิลาสินีธิระวงศ์ นางสาวชนาการคุปติธรรมกุล นางสาวจอมผันสัพโกศลกุล นางสาวสวนิชชานรงค์ชลิศราชัยนรงค์โลกา นางสาวปานแก้วพลายพูนทรัพย์ นางสาวสุภการวงศ์สุภลักษณ์ นายนรวิทย์คงทันรัน นางสาวอภิชยาคำรอด นางสาวสุภวรรณตั้งธรรมพูนผล นางสาวเมธวีศักดิ์ธนเศรษฐ์ นางสาวทัศดาลู่ชัยชนะ นางสาวการวีกิรติไพบูลย์ นางสาวปนัสดาเนตรประเสริฐกุล นางสาวนิชมนเล็กศรีสกุล นางสาวอัจฉริยาณบางช้าง นางสาวดวงกมลอภิวัฒนากร นางสาวจุฑาภารงรองลาภ นางสาวชาคริยาสิริพิวัฒน์ นางสาวดิถากรสวนปราง นายเศรษฐพงศ์รอดคำดี นางสาวอารยาชาญชัยสิริกุล นายเตชทัศน์ชิเนนทัศโรภาส นางสาวปณิธาสุประสินเจริญ นางสาวระวีวัฒน์โรจน์ถาวรพรสุข นายปนัชชัยเมืองสถิตกุล นางสาวมัคคมาศสิริสุภลักษณ์ นางสาวศิรวิทย์จิรวัฒน์สถิต นางสาวสวิตาองค์วุฒิเวช นางสาวนิชารีจริยะตันติเวช นางสาวสิติรัตน์ศรีธรรมรัตน์ นายสุทนาดีเลิศ สาขาวิชาเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ศึกษา เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง นายสุประพลเลิศนิรนาถ นางสาวปุชิตากาญจนโกศล นางสาวธิติชยาแสงหวด นางสาวธัญลักษณ์อู่ทองมาก นางสาวตรีคนึงอินทรเกษม นางสาวปิยธิดาพนากิจสุวรรณ เกียรตินิยมอันดับสอง นางสาวศศิประภาเพชรศรีสุข นางสาววรินยาพันรัตน์ นางสาวการสิริปิตานุวัฒน์ นายสรายุทธพรหมแสงสิงห์ นางสาวกัญญรักษ์ริมโอภาสมณี นางสาวภัควรรณศิลาวรรณา นางสาวพรชิตาสุวรรณดี นางสาวสศิพิมลรุจิระปัญญานนท์ นางสาวพิงพิมานภาคสวัสดิ์ ศิลปศาสตร์บัณฑิต นางสาวสุจิตราพรหมเลิศ นายสุพนัทอนุพงษ์ไพศาล นางสาวปรินบรีไกรสินสกุล นางสาวทิพาวีพุ่มสงวน นางสาวชนิการพุกเจริญ นางสาวเบญจยาภาพิสุทธิ์วัฒน์ นางสาวมนัชยาสถิตเฉไล นางสาวธนพรชาวรัตนะ นายมิ่งเมืองวัฒนสุข นางสาวกมลนันท์สมบุญสำราญ นายธนวัฒน์แสงสอน นางสาวเจนจิราชินวงศากุล นายทศพรเพชรสถิต ว่าที่ร้อยตรีนุติเจริญวงศ์ นางสาวการวีสิริวัฒนพงศ์ นางสาวดารารัตน์ชูเกต นางสาวไดนาฉลองกุล นายภูรีควรชม นางสาวตรีนภาตันติพนิชกุล นางสาวการวีสิริวัฒนพงศ์ นางสาวดารารัตน์ชูเกต นางสาวไดนาฉลองกุล นายภูรีชวนชม นางสาวตรีนภาตันติพนิชกุล นางสาวกันนิกาเอี่ยมเวียง นายปุรชัยชัยเลิศวณิชกุล นางสาวสศินามณีวัน นางสาวพัทธีราพรหมสว่างศิลป์ นายพันวุฒิรัตนการ นางสาวปริญญารัตน์นันทวิชชา นางสาวปาริตาจารึกเรียบ นางสาวสศิวิมลบุรณสิริ นายสอนวิทย์คงกิจ นางสาวธัญชนกใจชื่น นางสาวพรกนกชันทอง นางสาวฉัตรริสาจันทนากร นางสาวอิงรดาจันทาจิต นางสาวพรจิราจันทสร นางสาวปานเลขาเอี่ยมสะอาด นายสันจุธาวนวนานนท์ นางสาวเกวรินชมเรนู นายศักดิโชติจิตธรรม นางสาวผ่องระวีวรรณา นายโชติจิตธรรม นางสาวผ่องระวีวรรณา นายศิรวิทย์โรจน์วัฒนาสิริ สาขาวิชารัสเซียศึกษา เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง นางสาวชุติการกหะวงศ์ นางสาวสันตุดาธำรงลาวพันธ์ นายธนาเทพคมกล้า นายอลงกรณ์ทรัพย์นภาพร นางสาวสุกัญญาวะน้ำค้าง เกียรตินิยมอันดับสอง นางสาวอิสราพรอยู่เป็นสุข นางสาวชยานิตแก้วล้อม นางสาวชนิดการก้านจันทร์ นางสาวอรนินลิ้วรุ่งโรจน์ นางสาวกฤตินาสำเภาอิน นายปานัทคิดชัย นางสาวเวนิสาอธิคมฉัตรคุป นางสาวมณิสินีถนอมกลิ่น ศิลปศาสตร์บัณฑิต นางสาวนิชานุชหานอาสา นายกิตวินหอสุวรรณจิต นางสาววิราวันเริกสุวรรณี นางสาวสุทธิดานันตา นายประพลสายแสงจันทร์ นางสาวศิวาพรกลีบแก้ว นางสาววรัญรดาชมพูจันทร์ นายณรงค์กฤษสุวรรณจรัส นายสุทธิรัตน์ชัยสุทธินันท์ นางสาวสิทธิพรลึกนุช นางสาวชยานิตโพนาค นางสาวปรียาพรคุ้มญาติ นางสาวปัญชลิตากรไทยสงฆ์ นางสาวกรวรรณศรีศักดา นายฉัตรพัฒน์รัตนวงศ์ นางสาวสุนิสาหอมจันทร์ นางสาวจิรนันท์สิริไรโรจน์ นางสาวอังริสาธีรพันธ์ นางสาวพิชยาอกอุ่น นางสาวณัฐพัฒน์ไพศิษฐนรัตน์ นางสาวนาไทยทองมี นายณัฐพรศรีอ่อน นางสาวเฟื่องระดาสุวรรณพงศ์ นางสาวยศนรีสารมิตร นางสาวปริดาทัพวัฒน์ นายฉัตรพันธ์เหล่าเทิดเกียรติ นางสาวสาวิตรีรัมมบุตร นางสาวอาริยากฤษดาตระกูล นางสาวสุพัชนาสุขสถิต นางสาวกฤษพันธ์เอกดิลกโชคชัย นางสาวจันทนีเจือทอง นางสาวนิลยาแก้วไพฑูรย์ นางสาววันวิสาจุลวิทย์พงศ์ นางสาวสาวลักษณ์เถื่อนโต นายปองสิทธิ์เจริญสุข นางสาวนภัสสรแก้วใส นายอาทิตย์ปรีธนัท นางสาววันวิสาโปทอง นางสาวสกุลรัตน์วุฒิชัย นางสาวสุพิศรากล้าสงคราม นางสาวภัคพรภูมิยาพร นางสาวกิ่งแก้วมาเกิด นางสาวสุวิพรมานะเจริญสุข นางสาวณัฐมนมงคลรัศมีโรจน์ นางสาวนภัสพรพึกเรืองกิจ นางสาวอรพินสนอกลิ่น นางสาวณัฐริกาชวนประกอบกิจ สาขาวิชาภาษาอังกฤษสื่อสารเชิงธุรกิจ เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง ว่าที่ร้อยตรีสุพัฒน์ศรีมาโนช นางสาวปิยพัฒน์จารุปราณ นางสาวสรัญญาแจ้งไทยสงฆ์ นางสาวรัชตารัตนประวุฒิ นางสาวปิยพันธ์จารุปราณ ว่าที่ร้อยตรีสุประทัศน์ศรีมาโนช นางสาวปิยพันธ์จารุปราณ นางสาวสรัญญาแจ้งไทยสงฆ์ นางสาวทัชจิตารัตนประวุฒิ นางสาวรวิสาอินใหญ่ เกียรตินิยมอันดับสอง นางสาวสุวพัฒน์รุ่งเพชรนารัตน์ นางสาวปริยาพรผงถาวรกุลชัย นางสาวกวิตาปฐมวณิชกุล นางสาวจิรชยาแช่มสกุล นางสาวธนวรรณธเนศวิวัฒน์ ศิลปศาสตร์บัณฑิต นางสาวลิปิกาวิศวะแสวงสุข นางสาวธนวัฒน์จันสิริ นายณภัสสิรินันท์ นางสาวอภิสรากลิ่นเอี่ยม นางสาวอันนาริมรัตน์ นางสาวชนทิตาคงช่วย นางสาวธิติรัตน์วงศ์หิริวัฒน์ นางสาวนันชวันปิ่นทองปิติพัฒน์ นางสาวอิสดาพึ่งสุนทรสุธร นางสาวธัญพัฒน์กล่ำเหม็ง นายจักรีพัฒน์เรืองยาน สาขาวิชาวิเทศคดีศึกษาอาเซียนจีน เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง นางสาวอาทิตยาพงพนิชพิสาร นางสาวกมลวรรณพิทักษ์วงศ์ นางสาวณัชยาโพครูประเสริฐ นางสาววิภาวีบุญสมสุวรรณ นางสาวดารัตน์สันรัชชัย เกียรตินิยมอันดับสอง นางสาวธัญชนกธนสิน นางสาวรมิดาตั้งนิมิตโชติ นางสาวณัฐมนสัตราภัย นายชาญมงคลชาโรจน์ ศิลปศาสตร์บัณฑิต นายมรุตอัศววุฒิเวคิน นางสาวณัฐนรีกิติสุวรรณ นางสาวนิสราแสนสะอาด นางสาวฐานิตาบุญแก้ว นายพิชากรโอวาสาธิต นายปริสุทธิชาติวันสุประเสริฐ นางสาวปันติตาพินนิมิต นางสาวอุราภาบุตรน้ำเพชร นายกฤษยศ ประทีปกมล นางสาวพรเพชรรานีวัน เวชกรกานนกุล นางสาวชนิยาภาเทียมไทยสงฆ์ นางสาวกฤษกรวงศ์อัศวนฤมล นายอัศนีบุรการนท์ นางสาวณัชสุดานพพิสารวงศ์ นายพิจักรพลเศรษฐเลิศ นายวิพุทธ โกศินทร์วิวัฒน์ และนายพิรพัฒน์โตสัมพันธ์มงคล ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ